สวัสดีครับ ร้าน Pro Gamer ครับ วันศุกร์ที่ แปด พฤศจิกายนนะครับ ก็วันนี้ครับมีลูกค้าเข้ามาหนึ่งรายนะครับ เป็นเกม PS1 นะครับ Trip Killer นะครับ อ่าซึ่งมันจะใช้ จอยปืนในการเล่นนะครับ จอยปืน PS1 นะฮะ อันนี้จากรูปเนี่ย คือมันเป็นเกมแผ่นเกมโซนอเมริกานะครับ โซนอเมริกาจอยปืนของอเมริกา มันจะเป็นรุ่น Just Justifier นะครับนะ นะซึ่งเราสามเราไม่จำเป็นต้องใช้จอยปืนรุ่นนี้ก็ได้นะครับ เราสามารถใช้จอยปืนรุ่นที่มันเป็นของญี่ปุ่นนะครับ ของญี่ปุ่นมันจะเป็นกันคอนอ่านะครับกันคอนหนึ่งอะนะครับ เพราะว่ามันจะมีเพย์สองมันจะออกกันคอนสองนะก็สามารถใช้กันคอนหนึ่งเล่นเล่นเล่นแทนตัวนี้ได้ เพราะว่า มันเหมือนกับเขาก็ เขาก็จะเหมือนเหมือนกับอ่าแยกแยกกันจัดจำหน่ายนะครับ ในในส่วนของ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 อเมริกาเขาจะเป็น จอยปืนของค่ายโคนามิเองเขาเขาแหละนะเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยตัว Justifier เนี่ยมันของค่ายโคนามินะครับ ซึ่งมันจะไม่มันจะไม่มีกันคอนไปไปขายนะนะครับ แต่อาจจะมีแบบฮิ้วฮิ้วฮิ้วไปขายมีอันนี้อันนี้แผ่นแปลงแล้วนะครับนะ ไอ เอ็น ซี แล้วนะครับอ่าผมลืมให้ดูนะ ก็เนี่ย ถ้าเป็นอเมริกามันจะเป็นเนี่ยของของโคจอยปืนของโคนามิเขาจะชื่อรุ่น Justifier นะครับ ส่วนของญี่ปุ่นเองมันจะมีกันคอนของนัมโคของค่ายค่ายนัมโคเขาจะจัดจำหน่ายนะครับ มันจะแยกโซนกันนะ แต่ก็อย่างว่าคือบางทีมันจะอาจจะมีฮิ้วมานะครับ ในในอเมริกาก็อาจจะมีฮิ้วกันคอนไปจำหน่าย หรืออย่างในญี่ปุ่นเองอาจจะมีฮิ้วไอ้ Justifier ไปจำหน่ายอะไรเงี้ยเนาะนะแต่ปกติโดยปกติแล้วคือเขาจะแยกแยกโซนกันจำหน่ายนะนะครับอ่า นะในส่วนของลูกค้ารายนี้นะครับ คือ ลูกค้า อ่าเนี่ยผมผมจะบอกอะไรให้คือตอนนี้ผมตกใจมากเลยนะครับเพิ่งรู้วันนี้ คือตอนนี้หน้าแรกของแอป Shopee เนี่ยนะครับเนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ย ที่หน้ารถเขียวเนี่ยส่งฟรีเนี่ยผมตกใจมากเลย มันให้เก็บโค้ดส่งฟรีไอ้ขั้นต่ำสี่สิบเก้าเนี่ยเก้าสิบเก้าโค้ดนะครับนี่ผมใช้แอบใช้ไปแล้วโค้ดหนึ่งนะครับเหลือเก้าสิบแปดมันให้เก้าสิบเก้าโค้ดเลยสำหรับน่าจะใช้ทั้งเดือนนี้เนี่ยเนี่ยใช้ได้ถึงสามสิบพฤศจิกาใช้ได้ถึงทั้งเดือนเลยเก้าสิบเก้าโค้ดจุใจมากนะครับ เนี่ยผมถึงบอกว่าผมเสียดายโค้ดนะถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้ นะครับ มันให้มาขนาดเนี้ยเดี๋ยวผมบอกผมเลยอยากจะสนับสนุนให้ลูกลูกค้าที่ซื้อกับร้านผมทุกคนอย่างน้อยใช้โค้ดนี้มามันก็ยังได้รับส่วนลดนะครับเนี่ยนะกดเก็บแล้วก็ไปกดใช้นะครับ ก็คือลูกค้ารายเนี้ย นะครับที่สั่งมาตอนแรกเขาไม่ได้ใช้โค้ดนะครับผมเสียดายมากเลยนะอันเนี้ย อันนี้ก็คือเป็นคำสั่งซื้อที่ยืนยันเข้ามาแล้วอันนี้เขาใช้โค้ดแล้วนะครับเขาจ่ายเนี่ยเขาก็จ่ายแต่ค่าของหกสิบสี่บาทมานะครับในคำสั่งซื้อ นะเนี่ยผมนึกบอกมันช่วยประหยัดไปได้เนี่ยเขาลูกค้าก็จ่ายแค่หกสิบสี่บาทนะครับจะมีไม่มีค่าส่งนะแต่ก่อนหน้านี้คือเขา สั่งมาครั้งแรกเลยที่ออเดอร์ที่สั่งมาครั้งแรกเลย อ่าเนี่ย นะ เขาใช้ไม่ใช้โค้ดมาเนี่ยเขาจ่ายร้อยสองนะครับ นะ แต่ตรงนี้มันจะขึ้นเป็นศูนย์หมดละ เพราะว่าเขากดยกเลิกไปเนี่ย นะครับแต่ตรงนี้มันจะบอกอยู่เขาจ่ายร้อยสองนะฮะ ก็คือเขาไม่ได้ใช้โค้ดเขาจ่ายค่าของหกสิบสี่รวมกับค่าส่งเขาเป็นต่างจังหวัดนะครับสามสิบแปด หกสิบสี่กับสามสิบแปดนะเป็นร้อยสองนะครับ ผมก็เลยบอกให้เขาใช้โค้ดลองใช้โค้ดยกเลิกไปแล้วใช้โค้ดมาใหม่เขาก็พยายามใช้มาครั้งที่สองครั้งที่สองเขาก็ไม่ได้อีกนะเขาก็ซื้อมาโดยไม่ใช้โค้ดอีกร้อยสองอีกเขาก็เลยยกเลิกอีกเนี่ยมาครั้งที่สามนี่เขาถึงทำได้นะเนี่ยจ่ายหกสิบสี่บาทนะครับเนี่ยผมถึงบอกโค้ดมันให้จุใจเดือนนี้จุใจเลยเก้าสิบเก้าโค้ดนะก็ยังไงก็ใช้มานะครับอันนี้เดี๋ยวผมอาจจะสอนวิธีใช้โค้ดให้นะครับนะก็คือคุณไปกดเก็บหน้าแรกมานะครับหน้าแรกของแอปเนี่ยรถเขียวเนี่ยเนี่ยไอ้โค้ดเก้าเก้าเนี่ยกดตรงเนี้ยถ้าใครยังไม่เคยเก็บมันจะเป็นปุ่มเขียวๆแล้วเขียนว่าเก็บโค้ดนะครับก็กดไปกดไปเสร็จเนี่ยมันจะเป็นสีขาวอย่างนี้แล้วก็เหมือนกับบอกเก็บแล้วแหละนะครับแล้วมันก็จะให้ใช้โค้ดแล้วอันนี้คือผมเก็บไปแล้วแล้วก็ใช้ไปแล้วโค้ดหนึ่งมันเลยเหลือเก้าสิบแปดนะครับพอเก็บแล้วนะครับ ตอนคุณเลือกหาสินค้าอะไรเนี่ยนะครับ หาหาในแอปเนี่ยเวลาเจอเนี่ย <coughs> เจอของที่ถูกใจอะไรเนี่ย นะครับ อ่าร้านที่จะใช้โค้ดได้ก็คือต้องมีรูปรถเขียวอย่างนี้นะครับอย่างอย่างอันนี้ป้ายเหลืองอย่างนี้ไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยได้รถเขียวเนี่ยขอให้มันมีรูปรถเขียวนะครับ ถ้าไม่มีร้านไหนไม่มีก็ไม่ได้นะอย่างเช่นอันเนี้ยเนี่ยอันนี้ไม่มีอะไรเลยก็ไม่ได้อันนี้ป้ายเหลืองอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับเนี่ยแต่ถ้าป้ายเขียวกับเหลืองอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้ถือว่าใช้ส่งฟรีได้ป้ายเขียวอย่างเดียวก็ได้นะ อย่างนี้ไม่ได้นะ แล้วก็ดูดูยอดขั้นต่ำด้วยว่ามันต้องสี่สิบเก้าบาทขึ้นไปถึงจะใช้โค้ดนั้นได้นะครับราคาสี่สิบเก้าขึ้นไปไอ้อย่างเงี้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเงี้ยแล้วมีรถรถเขียวอย่างเงี้ยได้อ่าผมสมมุติเวลากดซื้อนะครับให้กดเพิ่มเข้าไปในรถเข็นนะ นะครับถ้าซื้อโดยไม่ใช้โค้ดซื้อโดยใช้โค้ดก็ได้แต่มันจะเป็นการซื้อสินค้าอันที่เราอยากเนี่ยเข้ามาดูเนี่ยชิ้นเดียวนะครับเนี่ยกดกดกดซื้อเนี่ยมันจะไปหน้า มันจะไปหน้าจ่ายเงินเลยนะครับแล้วมันจะมีอยู่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวแต่ถ้าเรากดใส่รถเข็นนะครับเราสามารถเลือกอย่างอื่นไปด้วยได้เนี่ยไหลใส่รถเข็นมันก็จะบอกว่าเพิ่มใส่รถเข็นแล้วนะครับตะกี้ แล้วเพิ่มรถเข็นแล้วมันไปอยู่ไหนมันก็ไปอยู่หน้าข้างบนเนี่ยรูปรถเข็นเรานะครับเนี่ย ข้างบน นะครับเนี่ยมันก็จะมีสินค้าที่เราเลือกขึ้นมา อ่าหนึ่งโค้ดอ่ะ มันจะใช้มันจะใช้ส่งฟรีหนึ่งโค้ดเนี่ยจะใช้ได้กับสามล้านอันนี้ผมปล่อยให้มันเล่นไปนะเพื่อเพื่อเพื่อลองแผ่นไปเรื่อยด้วยนะครับเนี่ย สามารถกดอย่างนี้ได้เลยร้านร้านที่มีรถเขียวแล้วสี่สิบเก้าบาทขึ้นไปสามล้านนะครับกดได้เลยนะครับอย่างร้านนี้อันนึงอย่างเงี้ย นะครับ ร้านนี้ถึงไหม ไม่ถึงสามสิบเก้าถ้าใบหนึ่งไม่ถึงนะครับมันต้องกดสองใบ เอาไปผมไปกดไอ้อันที่หมดหมดแล้ว อ่ะผมกดสองใบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยสามเก้าถ้ามันกดใบหนึ่งมันจะไม่ถึงอ่ะผมกดสองใบอย่างงี้หรือหรือหรือไปปรับปรับจำนวนข้างหลังให้มันเป็นสองใบก็ได้นะอ่ะอย่างเงี้ยผมเลือกไว้สามล้านอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไปหน้ากดอ่าพอเลือกไว้สามล้านแล้วกดไปที่หน้าถัดไปหน้าชำระเงิน นะครับกดไปเนี่ยมันก็จะมีสินค้าร้านที่หนึ่งนะครับค่าส่งอยู่อ่าค่าส่งเขาอยู่ตรงนี้นี่นี่สี่สิบสองบาทเลยนะครับเพราะว่ามัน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 เป็นปลากระป๋องแล้วก็หนักอยู่นะครับเป็นเป็นโหลเลยยกโหลหรือไงเนี่ยนะครับมันก็เลยค่าส่งเป็นสี่สิบสองนะนี่คือร้านที่หนึ่งร้านที่สองผมเลือกหมอนสองใบนะครับค่าส่งสี่สิบห้าน่าจะเป็นต่างจังหวัดแหละ นะครับแล้วก็ร้านที่สามเป็นหูฟัง ค่าส่งยี่สิบเก้าอ่านะครับเนี่ยแล้วก็พอมาถึงตรงนี้ โค้ดส่วนลดของ Shopee กดเข้าไปเลยนะครับเนี่ยมันจะมีโค้ดเนี่ยสี่สิบเก้าให้ใช้ขึ้นเลยเห็นไหม อันนี้ผมที่ผมบอกผมใช้ไปใบหนึ่งแล้วมันเหลือเก้าสิบแปดเนี่ยกดปุ๊บ ทั้งสามร้านมันจะเหลือค่าส่งลดไปสามสิบแปดบาทเลยนะครับไอ้นี่ค่าส่งเท่าไหร่นะเนี่ยในเดิมที่สี่สิบ สี่สิบสองเห็นไหม มันลดไปสามสิบแปดผมจ่ายค่าส่งสี่บาท นะครับตัวนี้ ค่าส่งมันสี่สิบห้านะเพราะต่างจังหวัดลดค่าส่งไปสามสิบแปดบาทเหลือเจ็ดบาทจ่ายเจ็ดบาทส่วนตัวนี้ค่าส่งเดิมมันยี่สิบเก้าบาทไม่ต้องจ่ายนะครับเนี่ยเห็นไหมมันลดได้สูงสุดสามล้านพร้อมกันเลยนะครับโค้ดต่อหนึ่งโค้ดนะ นะครับแล้วมันให้มาเก้าสิบเก้าจะซื้อร้านเดียวก็ได้นะครับซื้อร้านเดียวก็ได้คุณก็กดแค่ร้านเดียวนะครับเนี่ย นะก็ไปหน้าชำระเงินแล้วก็กดโค้ดเหมือนเดิมนะครับเนี่ย มันก็จะใช้ร้านเดียวนะแต่หนึ่งโค้ดมันสามารถใช้ลดได้สามร้านพร้อมกันเลยในหนึ่งโค้ดนะครับมันจะยิ่งแบบทำให้เราช็อปได้จุใจมากขึ้นกว่าหรืออย่างที่ผมบอกคือเห็นสินค้าในหน้านี้ไอเนี่ยเกิดเราถูกใจเรากดสั่งซื้อเนี่ยโค้ดเดียวก็ได้ นะครับขอให้มันมีไออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมีรูปรถเขียวนะครับที่ผมบอกแล้วก็ไปกดสั่งซื้อสั่งซื้อเลยมันก็จะคือจะเป็นการซื้อสินค้านี้ชิ้นเดียวนะครับแล้วมันไปแล้วก็ไปหน้าสั่งซื้อเลยตรงนี้ก็เหมือนกันก็สามารถใช้โค้ดได้เหมือนกันนะครับนี่ก็กดไปที่ใช้โค้ดของ Shopee เนี่ยมันก็ลดรถเขียวไอ้สี่สิบเก้าก็ขึ้นเนี่ยแล้วมันก็จะไม่ได้จ่ายค่าส่งเห็นไหม ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่อันนี้มันจะเป็นการซื้อซื้อสินค้าชิ้นเดียวแล้วเราใช้โค้ดมันก็จะเสียไปใบหนึ่งใช้กันหนึ่งล้านอย่างเงี้ยถ้าเป็นแบบเนี้ยแต่ถ้าเราเลือกเอาลงตะกร้ามันสามารถไปพ่วงพ่วงกับร้านอื่นได้สูงสุดสามล้านนะครับถ้าเป็นร้านที่สี่มันจะไม่ลดนะฮะเนี่ยสมมติอันนี้ผมเลือกนะอันนี้ร้านที่หนึ่งนะปลากระป๋องร้านที่สองหูฟัง นะเลือกอ่ะ ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ได้ร่วมป้ายเขียวไม่มีนะอันนี้ร้านที่สามอ่ะผมกดอ่ะสมมติผมเลือกสี่ร้านอ่ะร้านอันนี้ก็ได้เนี่ยป้ายเขียวแล้วก็ราคาเกินสี่สิบเก้าอ่ะผมเลือกสี่ร้านนะ เนี่ยแต่ถ้าใช้โค้ด มันจะลดให้ได้สามล้านมั้งนะมันน่าจะสุ่มหรือไงผมไม่แน่ใจแต่มันจะลดได้สามล้านมันจะมีร้านหนึ่งไม่ลด อ่ะเนี่ยลองดูนะร้านแรก นี่ค่าส่งลดไม่เสียค่าส่งเลย ร้านสองปลากระป๋องจ่ายสี่บาทก็ถือว่าลดนะฮะร้านที่สามนี่ลดจ่ายเจ็ดบาทอ๋อร้านที่สี่นี่ ร้านที่สี่กลายเป็นร้านนี้ มันมันอยู่ลำดับที่สี่นี่ไม่ลดเห็นไหม มันจ่ายมันใช้ได้แค่สามล้านนะครับนะเพราะฉะนั้นอยากจะช็อปให้จุใจกดซื้อทีละสามล้านแล้วก็ไปจ่ายนะครับเดี๋ยวนี้วิธีสอนนะ ก็ตอนแรกผมก็ไม่ได้สอนให้ลูกค้ารายนี้ลูกค้ารายนี้ก็ <coughs> ครั้งที่สอง ครั้งแรกคือเขาไม่รู้ไงนะเขาก็ไม่ได้ใช้โค้ดมานะครับเขาก็จ่ายเงินเต็มผมก็เลยทักบอกเขาบอกว่าเนี่ยมันมีโค้ดให้กดใช้นะเก็บใช้สิอ่าเขาก็เลยลองทำครั้งที่ครั้งที่สองมาก็ปรากฏว่าเขาเขาทำไม่ได้หรือไงเนี่ยแหละมันก็กลายเป็นจ่ายเงินร้อยสองบาทนะแล้วก็เลยครั้งที่สามอ่ะครั้งที่สามเขาโอเคเขาทำสำเร็จ นะเนี่ยเนี่ยพอดีผมกดซื้อของไปแล้วก็ใช้โค้ดไป นะครับก็เลยใบ โค้ดส่งฟรีเลยหายไปใบหนึ่ง <laughs> ผมเห็นแล้วตกตกใจไงเฮ้ยมันโหมันให้เดือนนี้มันให้เก้าสิบเก้าโค้ดใช้ทั้งเดือนเลย นะแต่ต้องซื้อของสี่สิบเก้าบาทนะครับถ้าอยากจะซื้อขั้นต่ำขั้นอื่นมันก็จะมีอยู่นะครับอันนี้มันก็จะเป็นสินค้าหมวดแฟชั่นก็คือหมวดเสื้อผ้านะครับซื้อให้แค่ขั้นต่ำเข้าเก้าบาทแล้วก็ลดลดได้อันนี้น่าจะลดได้สามสิบแปดบาทสูงสุดเนี่ยเนี่ยลดลดค่าส่งสูงสุดสามสิบแปดบาท นะแล้วก็จะมีโค้ดอื่นอันนี้ก็แฟชั่นนะครับแล้วก็นี่จะมีส่งฟรีศูนย์บาทนี่แต่อันนี้มันเป็นโค้ดใช้วันที่สิบเอ็ดนะไม่ใช่โค้ดใช้วันนี้มันน่าจะอยู่ข้างล่างมั้ง อ่าเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ เนี่ยมันเพิ่งเที่ยงตอนนี้เพิ่งเที่ยงมั้ง อ่าบ่ายบ่ายโมงบ่ายโมงเนี่ยมันมันมีเติมเที่ยง อันนี้จะใช้โค้ดขั้นต่ำศูนย์บาทนะฮะกับร้านที่เข้าร่วมรถรถเขียวนะครับก็คือร้านโค้ดคุมรถเขียว เนี่ยอันนี้ขั้นต่ำศูนย์บาทแล้วก็มีขั้นต่ำร้อยห้าสิบลดลดค่าส่งสูงสุดได้แปดสิบบาทเลยนะครับซื้อของใหญ่ๆอย่างอย่างเช่นเคสเมื่อวานเนี้ย ที่ที่ลูกค้าซื้อของผมไอ้สิบห้าเกมอ่ะถ้าลูกค้าใช้โค้ดนี้ก็ลดค่าส่งได้สี่สิบแปดบาทก็ลดได้สี่สิบแปดเลยนะครับแต่ถ้าไปใช้โค้ดนี้มันจะลดได้สามสิบแปดบาทไงนะครับแต่ค่าส่งมันเกินหนึ่งกิโลไงมันก็เลยเป็นสี่สิบแปดก็ใช้โค้ดนี้ได้นะครับผมถึงบอก เสียดายที่ลูกค้าไม่ใช้โค้ดไง นะครับผมก็เลยพยายามสนับสนุนอยู่ตลอดนะเลยโดยมีโปรโมชั่นให้ก็คือ ลูกค้าใดที่ ซื้อของกับร้านผมมานะครับเนี่ยถ้าเป็นแผ่นเกมอย่างเงี้ยนะครับอย่างอื่นมันจะไม่ได้นะเพราะอย่างอื่นผมไม่รู้จะแถมอะไรให้นะสินค้าอย่างอื่นเช่นไอ้พวกการ์ดเกมไอ้พวกซองใส่การ์ดซองซองใส่ซองใส่แผ่นเกมอย่างเงี้ยหรือไอ้พวกอย่างอื่นเลยนะผมมีลงแบบเบ็ดเบ็ดเตล็ดอยู่มันไม่ใช่แต่แผ่นเกมอย่างเดียวไง ถ้าลูกค้าซื้อของอย่างอื่นมาผมก็ไม่รู้จะแถมอะไรให้แต่ถ้ามันเป็นแผ่นเกมเนี่ย ผมจะสนับสนุนให้ลูกค้านะครับถ้าลูกค้าใช้โค้ดอย่างน้อยใช้โค้ดส่งฟรีมากับร้านผม นะหรือมีโค้ดอื่นที่ลูกค้าใช้ได้เนี่ยอย่างเช่นเร็วๆนี้อ่ะเร็วๆนี้บอกผมบอกไว้ก่อนเลย ผมได้โค้ดมาแล้วนะบอกไว้ก่อนเลยสำหรับลูกค้าที่ติดตามร้านผมนะไปกรอกโค้ดตรงนี้นะครับเข้ามาถึงมันเข้าหน้าแรกแอปอย่างนี้ใช่ไหมคุณกดไปหน้าสุดท้ายเนี่ยรูปคนเนี่ยคำว่าฉันเนี่ยกดเข้าไปนะครับเสร็จแล้วมามันก็จะเป็นหน้าต่างอย่างนี้นะครับนี่กดที่ที่ตรงนี้คำสั่งสุดท้ายเขียนว่าโค้ดส่วนลด นะครับกดเข้าไปนะครับนี่แล้วก็ตรงนี้มันจะมีคำว่าใส่โค้ดส่วนลดเห็นไหมก็กดเข้าไป แล้วก็มาพิมพ์นะครับมันจะมีโค้ดสำหรับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับใช้วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เนี่ยสามสิบ ว้าว นะครับพิมพ์สามสิบว้าวสองร้อย นะครับผมพิมพ์อย่างนี้ สามสิบนี่ก็คือตัวเลขนะครับว้าวนี่ก็คือตัวอักษร W O W นะครับแล้วก็สองร้อยก็คือตัวเลขนะฮะกดเก็บโค้ดปุ๊บนี่มันก็จะเก็บโค้ดให้นี่แล้วมันก็จะได้มันเอาไว้ใช้นี่วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะครับตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะมันจะได้รับส่วนลดทั้งหมด สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วลดได้สองร้อย สองร้อยบาทซื้อของขั้นต่ำศูนย์ซื้ออะไรก็ได้ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมดลดได้สูงสุดสองร้อยคะร้านก็ได้คะร้านก็คือทำแบบเดียวกันกับผมที่ผมทำตะเกีย ก็คือเอาร้าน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 มาแล้วก็กดไอ้นี่มันก็จะได้รับส่วนลดเฉลี่ยกันไปตามจำนวนยอดซื้อที่ลูกค้าซื้อ เข้าใจใช่ไหมสมมุติว่าร้านแรกลูกค้ากดตะกร้าลงตะกร้าร้านแรกสินค้าหนึ่งร้อยบาทร้านที่สองสินค้าสองร้อยบาทเอาง่ายๆนะร้านแรกหนึ่งร้อยร้านที่สอง สองร้อยร้านที่สาม ห้าสิบบาท จริงๆได้มากกว่าสามร้านด้วยเพราะว่ามันจะเฉลี่ยแล้วลูกค้ากดใช้คนเนี้ยมันจะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ร้านแรกลูกค้าซื้อของสามสิบ สามสิบบาทไอ้สาม หนึ่งร้อยบาทมันก็จะลดให้สามสิบร้านที่สองซื้อสองร้อยมันก็จะลดให้หกสิบบาท ร้านที่สามซื้ออีกหนึ่งร้อยอย่างสมมตินะมันก็จะลดให้อีกสามสิบบาทแต่ลดรวมกันแล้วอ่ะ ได้สูงสุดสองร้อยนะอันนี้ไม่ไม่น่าจะเข้าใจยากนะ นะครับซื้อสูงสุดสองร้อยก็จะเกิดประมาณหกร้อยกว่าบาทอ่ะนะครับเพราะว่าร้อยหนึ่งมันลดสามสิบ หกร้อยก็ลดร้อยแปดสิบนะแต่ถ้าเจ็ดร้อยมันจะเลยเจ็ดร้อยมันจะลดสองร้อยสิบบาทมันจะเลยเพราะว่ามันลดได้แค่สองร้อยนะครับได้ประมาณหกร้อยกว่ารวมกันอ่ะสามล้านนะมันก็จะเฉลี่ยเฉลี่ยเฉลี่ย นะครับหรือใช้ร้านเดียวหรือจะใช้ยังไงก็ได้คือให้มันได้รับส่วนลดลูกค้าลองดูเนี่ยมันจะใช้ได้วันที่สิบเอ็ดใช้กับร้านผมก็ได้เนี่ยส่วนใหญ่วันแคมเปญจะมีลูกค้าใช้โค้ดตัวเนี้ยซึ่งมันจะลดได้มากกว่าค่าใช้โค้ดส่งฟรีไงถ้าลูกค้าซื้อเยอะนะครับซื้อกดลูกค้าซื้อห้าร้อยบาทค่าส่งมันอาจจะขึ้นแค่สามสิบแปดลูกค้าไปใช้โค้ดส่งฟรีมันก็ลดได้แค่สามสิบแปดนะฮะแต่ถ้าใช้โค้ดตัวนี้ปุ๊บมันลดตามเปอร์เซ็นต์ลูกค้าซื้อห้าร้อยมันก็ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วเนี่ยมันจะลดได้มากกว่านะครับเงื่อนไขของของผมก็คืออย่างที่บอกขอให้อย่างน้อยใช้โค้ดส่งฟรีมากับร้านผม หรือ อ่าถ้ามีโค้ดลดได้มากกว่าอย่างเช่นเนี่ยโค้ดวันแคมเปญเนี่ยมันลดได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วลูกค้าใช้มาแล้วมันลดได้เยอะกว่าส่งฟรีนะฮะ ผมจะมีกล่องแถมให้เป็นตลับใส่แผ่นเกมอ่ะแถมไปให้นะครับแต่ก็คือถ้ามันถ้าลูกค้าสั่งแค่หนึ่ง หนึ่งแผ่นหรือสองแผ่น มันอาจจะไม่ได้สองแผ่นนะอาจจะให้นะฮะคือต้องตั้งแต่สองแผ่นขึ้นไปอ่ะให้ได้นะครับแต่หนึ่งแผ่นนะผมให้ไม่ได้จริงๆนะเพราะว่ามันมันหักหักอะไรแล้วมันไม่มีกำไรเหลือเลยนะครับนะเพราะว่าผมส่วนใหญ่ถ้าลูกค้าติดตามดูมันหักแล้วมันจะพอดีกับกับค่าแผ่นเกมที่ผมต้องการคือห้าสิบบาทนะมันไม่ได้มีส่วนเหลืออะไรจากกำไรตรงนั้นเหลือเหลือขึ้นมาเลยแต่ถ้าลูกค้าซื้อเยอะๆมา มันจะมีส่วนต่างของของของราคาที่ผมตั้งไว้มันจะมีส่วนต่างเกิดขึ้นนะครับดังที่ผมกดให้ดูอะนะยิ่งซื้อเยอะอะไรมันจะมีส่วนต่าง กำไรตรงนี้เหลือเหลือเหลือเพิ่มขึ้นแต่ผมก็คืนกำไรตรงนี้ให้ลูกค้านะครับคืนเป็นแผ่นเกมนะแต่ถ้าลูกค้าใช้โค้ดส่งฟรีผมให้เพิ่มไปอีกนะครับใส่กล่องเพิ่มเติมไปอีกโดยทั่วไปแล้วคือซื้อถ้าซื้อลูกค้าซื้อสองแผ่นน่ะ ผมก็ให้กล่องไม่ได้จริงๆทั้งสองแผ่นนะถ้ากรณีที่ซื้อลูกค้าซื้อแค่สองเกมอ่ะนะครับก็ให้กล่องอะไรไม่ได้เลยสองเกมแต่ถ้าลูกค้าใช้ส่งฟรีมาปุ๊บเนี่ยสองแผ่นขึ้นไป ผมซื้อสองแผ่นผมจะให้กล่องกล่องนึงนะอีกแผ่นหนึ่งจะได้เป็นซองอย่างนี้นะครับให้คือให้ทั้งสองกล่องก็ไม่ได้ไหวนะก็คือให้กล่องในกล่องหนึ่งแต่ถ้าไม่ได้ใช้โค้ดส่งฟรีอะไรมาเลย มันจะได้เป็นซองสองซองนะครับโดยทั่วไปนะตามปกตินะครับก็อย่าง ซื้อสามแผ่นอย่างเงี้ยนะครับอ่าเนี่ยคำนวณให้ดูก็ได้คือคือราคาแผ่นหนึ่งเนี่ย มันหกสิบสี่บาทนะครับ หกสิบสี่บาทผมซื้อเวลาลูกค้าซื้อแผ่นหนึ่งผมจะโดนหักค่าธรรมเนียมเก้าบาทนะครับ นะแล้วก็ผมจะซื้อกล่องพัสดุอ่ะใบหนึ่งใบใหม่เลยจ่ายตังค์ซื้อนะครับใบละห้าบาทห่อส่งให้เพื่อให้แผ่นมันไม่เสียหายนะครับคือมันต้องซื้อกล่องใบใหม่ถ้าไปใช้กล่องกล่องใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะบางแล้วเป็นแบบนี้มันจะบางแล้วมันจะเสี่ยงต่อกล่องบุบเพราะกล่องบุบกล่องถูกทับเนี่ยผมก็เสี่ยงเสี่ยงที่มันเสี่ยงที่จะแผ่นเสียหายนะ ผมเลยไปซื้อกล่องใบใหม่ดีกว่านะครับมันก็จะใบละห้าบาทนะครับเนี่ยมันก็จะเหลือเข้าผมอยู่ห้าสิบบาทซึ่งมันเป็นยอดที่ผมต้องการขายต่อแผ่นหนึ่งคือห้าสิบบาทนะซื้อแผ่นหนึ่งมันเป็นอย่างนี้แต่ถ้าซื้อสามแผ่นอ่าสมมุติเนี่ยหกสิบสี่ซื้อสามแผ่นนะครับยอดมันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะ ก็หัก ยอดที่ผมต้องการต่อแผ่นก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมมันจะโดนยี่สิบเจ็ดบาทสามแผ่นก็คือเก้า เก้าบาทสามแผ่นนะครับแล้วกล่องเนี่ย เนี่ยมันจะเหลือเห็นไหมสิบห้าบาทแต่กล่องซื้อสามแผ่นมาผมสามารถใส่ใส่ใส่กล่องห้าบาทให้ลูกค้าใบหนึ่งได้ นะครับเนี่ยก็คือหักห้าบาท นะครับเนี่ย ตรงนี้มันจะเหลือเห็นไหมมันสังเกตดูมันจะมีเหลือเหลือกำไรส่วนต่างนะฮะส่วนต่างก็คือตรงนี้มันจะส่วนใหญ่จะเป็นส่วนต่างในเรื่องของค่ากล่องกล่องพัสดุคือผมจะเผื่อไว้ในหกสิบสี่บาท ก็คือหนึ่งต่อหนึ่งแผ่นอยู่แล้วนะครับก็คือลูกค้าสั่งหนึ่งแผ่นมันก็ต้องใส่กล่องหนึ่งกล่องแต่ถ้าซื้อซื้อเยอะๆมันมันใส่กล่องเดียวกันได้มันก็เสียแค่ห้าบาทมันก็จะเหลือตรงเนี้ยเหลือตรงเนี้ยผมก็คืนกำไรให้อย่างเช่นเนี่ยลูกค้าสั่งสามแผ่น ผมก็จะใส่กล่องเนี่ยมันเหลือสิบบาทผมก็จะใส่กล่องให้กล่องหนึ่งละ นะครับตรงนี้ก็คือจากกำไรส่วนเหลือแต่ถ้าลูกค้าใช้โค้ดส่งฟรีมาอีก ผมเพิ่มให้อีกกล่องหนึ่งเลยผมใส่กล่องให้เป็นเป็นสองใบเลยนะครับก็จะมีอยู่อันอันนึงเป็นซองไปนะครับเพราะมันให้ได้เท่านี้จริงๆนะคือเขาให้เท่านี้ก็ มันก็เข้าเข้าหักหักเข้าเนื้อผมไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับเพราะว่ากล่องกล่อง กล่องเกมเนี่ยใบหนึ่งก็สิบบาทสิบบาทแล้วนะครับแล้วต้นทุนจริงๆมันไม่ได้สิบบาทด้วยนะครับผมคิดให้มันเป็นตัวเลขง่ายๆไงนะครับใบหนึ่งตอนนี้ซื้อสิบเอ็ดบาทสิบสองบาทแล้วนะครับสำหรับไอ้กล่องเพย์หนึ่งนะ นะ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเข้าเกมก่อน เนาะ ก็ตามนี้นะครับมีสนับสนุนให้ถ้าใครติดตามใครดูจะจะได้ใช้เป็นด้วยผมก็พยายามสอนอะไรนะฮะแล้วก็ในเรื่องของแผ่นเกมเนี่ยผมก็ลองให้แบบเนี้ยนะครับเนี่ยมันติดอย่างเงี้ยนะจะมาบอกว่าแบบแผ่นเกมมันเปิดเป็ดติดไม่ติดเล่นไม่ได้มันก็ไม่ใช่ฮะคือผมเป็นร้านเกมอ่ะคุณเข้าใจป่ะร้านเกมมันจะมาขายแผ่นเกมที่มันเล่นไม่ได้ทำแผ่นเกมที่มันขายเล่นไม่ได้ให้ลูกค้ามันก็ไม่ใช่อ่ะนะพูดถึงนะครับทุกร้านนะผมว่าทุกร้านน่ะทุกร้านที่มาขายแผ่นเกมให้ลูกค้ามันก็ต้องมีเป้าหมายในว่าเออลูกค้ามันควรจะทำเป็นร้านที่ทำแผ่นเกมแบบขึ้นมาแล้วใช้ได้ขายให้ลูกค้าถูกไหมฮะ นะผมก็ว่ามองว่าตรงนี้นะ เนี่ย ทุกร้านมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับนะแล้วแล้วเนี่ยผมลองให้ผมอะไรมาโอ้ยเป็นปีๆไม่รู้จะลองจะยังไงแล้วผมนึกบอกผมก็อาศัยประสบการณ์ไอ้ตรงนี้แหละนะในการทำแผ่นนะครับ นะส่วนใช่ ผมลองให้เนี่ยบางทีบางเกมมันอาจจะลองไม่นานลองแค่ห้านาทีนะฮะ แต่ ไอ้ลองนานๆเปิดหลายครั้งเอาแผ่นเก่ามาเปิดมันผมก็ทำนะครับแล้วก็รวมไปถึงลูกค้าที่รีวิวมาว่าได้แผ่นผมไปแล้วเปิดเล่นได้แล้วเล่นได้จนจบก็มีนะครับเอออย่างเช่นลูกลูกค้าที่สั่งเกนจิอะไรไปตอนนั้นน่ะถ้าใครจำได้นะเกมเกนจิลูกค้าที่บอกบอกอุตส่าห์บอกมาว่าเกนจิเล่นจนจบแล้ว ไม่รู้ผมจะหาประวัติได้ไหม นะเนี่ยผมให้ดูเลย ตอนนั้นที่ลูกค้าสั่งแล้วก่อนหน้านั้น อ่าเนี่ยเนี่ยน่าจะเป็นคนนี้เนี่ยเจออยู่นะครับ เนี่ยคือล่าสุดเขาบอกว่าเล่นเล่นเกนจิจบแล้วครับ นะเนี่ยเกนจิเล่นจบแล้วครับเกมดีมากเลยนะ นะครับเนี่ยเห็นไหม ลูกค้าก็ test ให้ว่าเล่นเกมที่ผมได้อ่าที่ซื้อร้านผมไปมันเล่นได้แล้วเล่นได้จนจบด้วยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยตอนนี้กำลังเล่นเกนจิอยู่สนุกมากเลยเกมพอดีเป็นเกมที่ผมแนะนำให้เขาเล่นนะครับแล้วก่อนหน้านี้เขาสั่งเกมอะไรไปแล้วก็บอกว่าเล่นได้แต่เล่นแล้วเวียนหัวอ๋อ Half-Life Half-Life เขาสั่งเกม Half-Life ไปกับกับ Quake หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เนี่ยมันจะอยู่ข้างบนบน ผมก็แนะนำเกมไปให้เขาเยอะอยู่นะครับเขาก็เล่นไปหลายเกมเนี่ยเกม Half-Life เขาอยากจะเล่นเกมคอมสมัยก่อนหรือไงแล้วมันมีออกใน พี สอง เกม Half-Life อ่ะ นะครับ แต่แต่เล่นแล้วเขาบอกว่าไม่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 ไหวมันเวียนหัวมันเป็น motion sickness นะเนี่ยแล้วก็เขาก็ได้ดูคลิปนะครับคลิปที่ผมรีวิวลองแผ่นเกมให้ดูนะเขาดูคลิปเนี่ยเขาก็เห็นว่าเออผมลองให้แผ่นมันเปิดเล่นได้เขาซื้อไปเองเขาก็เปิดเล่นได้อย่างนั้นนะครับ